เมาท์ให้แซ่ดพระเอกทอล่มเรือจิ้น15 ปี ลือหึงกำลังซุ่มคบรุ่นน้องในวงการ เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆหลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอย สำหรับละครเรื่อง เข็มซ่อนปลาย นำแสดงโดยนักแสดงแถวหน้าอย่าง นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ฐิสาวริฎฐิสา ลิ้มธรรมมหิศร บูมกิตก้องขำกฤษ ยูโรยศวรรธน์ เก้าจิรายุ ละอองมณี รวมด้วย พลพูลพัฒน์อัธปัญญาพล กุ๊กกิ๊กกชกร เจี๊ยบโสภิตนภาชุ่มภาณี บิ๊กศรุต วิจิตรานนท์ มิลลี่อภิสราวงศ์ทัศนีโย เจี๊ยบชมพูนุช ปิยธรรมชัย และนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้าง โดยล่าสุด Instagram Account @ch7hd_drama society ได้โพสต์ภาพโปรโมทละคร ที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับตกใจไปตามๆกัน โดยโพสต์แคปชั่นว่า แฮชแท็กเมาให้แซ่ดแอดขาเผือก พระเอกทอ ล่มเรือจิ้นมาราธอน 15 ปี เทคู่จิ้นเซเลบรุ่นใหญ่ไปแอบคบนางเอกรุ่นน้อง ไว้แรงนะ เพิ่งจะเปรยๆออกสื่อถึงแผนแต่งงาน แต่ฝันของสาวเซเลบดูจะล่มไม่เป็นท่า แล้วระดับตัวแม่ชีจะยอมเหรอคะคุณ ดิฉันนี่รอดูเลยค่ะ คืนนี้ 20:30 น.ในละคร แฮชแท็กเข็มซ่อนปลาย ทางแฮชแท็กช่อง 7 HD ชมสดแฮชแท็กกด 35 แฮชแท็ก CH7 Hard Drama Society